กับผมสวัสดีครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบพ้อกับผมครับกับหมิงโมเดลนะครับ เนี่ยครับพาพี่พาน้องครับมาเยี่ยมชม บรรยากาศนะครับสดๆนะครับ ครับจาก พื้นที่ต้นแบบนะครับ แปลงต้นแบบ โคกหนองนาพอชอแอนโมเดลนะครับ นะครับสดๆครับตอนนี้ครับพี่น้อง อ่าพิกัดอยู่นะครับบ้าน ยางเครือนะครับบ้านยางเครือนะครับหมู่สี่ตำบลหัวนานะครับอำเภอเขมราฐนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นแปลงต้นแบบของ อ่า นายธวัชชัยสอนคทานะครับ หรือว่าน้องอังยี่นะครับ เข้าร่วมโครงการโคกหนองนานะครับสามไร่นะครับ จากพื้นที่ทั้งหมดหกไร่นะครับ สภาพดินนะครับ เป็นดินร่วนปนทรายนะครับนี่ครับ ที่ดินเป็นดินทรายแน่นะครับ ข้างล่างจะเป็น ดินเหนียวบ้างนะครับ ครับ สำหรับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ มีหกไร่นะครับ ใช้อัตราส่วนในการขุดหนึ่งต่อสองนะครับ นะครับกำลังทำการขุดอยู่นะครับ กำลังทำการขุดอยู่นะครับ ครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับ วันที่สิบเจ็ดนะครับ วันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับเมษายนนะครับหกสี่นะครับ ทีมงานนปตนะครับ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ตำบลหัวนายังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับขอย้ำว่ายังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับวันหยุดบ่ต้องถามหาครับ เพราะว่าบ่มีนะครับ ในวันหยุดเขาบอกว่าเป็นวันหยุดราชการนะครับ เราไม่เป็นราชการเราก็ต้องทำงานต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนนะครับ ที่บ่มีวันหยุดในการทำงานนะครับ เราก็เป็นกำลังใจให้ หลายๆคนที่เป็นวันหยุดนะครับครับ พาครอบครัวไปกินไปเที่ยวนะครับ ในช่วงโควิดกำลังระบาด นะครับก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่แหละครับข้างหลังคือนะครับ ทีมขุดเจาะนะครับ จาก อำเภอเราเสือโกกนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ครับพื้นที่กำลังเริ่มขุดนะครับ ตอนนี้ก็ ได้พื้นที่คร่าวๆแล้วนะครับข้างบนนะครับ ได้พื้นที่คร่าวๆข้างบนแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง อยู่ส่วนลึกนะครับ อยู่ในสวนลึก เลิกอีหลีครับเลิกอีหลี นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ มันลึกมากนะครับมันลึกมากนะครับ มันลึกจริงๆนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ พาเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ เอฟ ซี แล้วก็ทีมนปตทุกๆท่านนะครับ มาทำงานร่วมกันนะครับ ในวันหยุดวันนี้นะครับ โอเคครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับ ฝากตอนไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยว คลิปหน้า นะครับ จะอัปเดตนะครับให้ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ทุกๆท่านได้รับทราบนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านกำลังตื่นตาตื่นใจนะครับ โดยเฉพาะทีมงานนปตอำเภอเขมราฐของเรานะครับ กำลัง ทำการขุดแหน่บ่ท่านขุดแหน่ นะครับรวมทั้งเจ้าของแปลงนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านก็ยังรอ นะครับวันนี้มาแล้วนะครับ มาแล้วแมวล่ามาแล้วแมวล่าครับ ที่การขุดตอนนี้ตำบลหัวนานะครับตำบลหัวนา นะครับ ขออนุญาตทำการขุดก่อน นะครับ แล้วก็คิวต่อไปก็น่าจะเป็นตำบลเจียดนะครับ เนื่องด้วยสาเหตุว่า เอ่อ ที่หัวหน้านะครับนปตหน้าตาดีนะครับเป็นเลยให้สิทธิ์มันการขุด ทำการขุดก่อนนะครับผม ส่วนที่มื่นก็ ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเป็น เอ่อ ตำบลแรกนะครับตำบลแรก ในการเป็นหนูลองยานะครับ เป็นหนูลองยานะครับว่า ขุดออกมาแล้วมันจะได้ครบ โคกหนองนา นะครับ โคกหนองนา นะครับ โมเดลหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันนะครับ เพราะว่าหลายๆแปลงหลายๆคนที่ขุดไปแล้ว ได้แต่โคกกับหนองนาบ่มีนะครับ ก็เลย <coughs> เอ่อ มีโจทย์นะครับ มีโจทย์มีคำถามมีปัญหา เฮาก็ต้องเอานำนำเอามาแก้มาปรับปรุงนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเฮาจะปรับปรุงในส่ำใดนะครับ เดี๋ยวก็มา มาชมนะครับ แล้วก็มาติดตามกันต่อไปนะครับว่า <coughs> สตอรี่เรื่องนี้นะครับ เอ่อบทสิ้นสุดของงานจะอยู่หม่องใดนะครับ ซึ่งเอ่อ ในความโชคดีนะครับ ก็คือ ทางด้านเจ้าของแปลงนะครับ น้องอังยี่แล้วก็ ทางเอ่อทีมขุดเจาะนะครับ เพิ่นก็ ค่อนข้างจะเว้าภาษาเดียวกันนะครับ รวมถึงฝ่ายประสานงานคือนปต นะครับ แล้วก็ทางหัวหน้านะครับ พัฒนากรพัฒนาการแล้วก็ผู้รับเหมา โดยเฉพาะนายช่างนะครับ เพิ่นก็ <coughs> เอ่อเว้าจาภาษาเดียวกัน นะครับ ทุกอย่างมันก็เลยง่ายแน่นะครับ ถ้าเจ้าของแปลงบ่โอเค นะครับทีมขุดบ่ได้กัน นะครับนายช่างบ่ บ่บ่ผ่านงานให้นะครับ ทุกอย่างก็ติดขัดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ เอ่อ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ผู้ประสานงานหรือว่าทีมนปตนะครับ ทุกๆท่านทั่วประเทศนะครับ ทุกอำเภอนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งนะครับเป็นพื้นที่ต้นแบบนะครับ เป็นจังหวัดนำร่อง ที่มีโครงการโคกหนองนานะครับ หลายสุดของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะ อำเภอตะการพืชผลนะครับ อำเภอตะการพืชผล มีอยู่พันกว่าแปลงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกท่านสู้กันต่อไปนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหมิงโมเดลนะครับ และทีมงานนปต ตำบลหัวนานะครับอำเภอเขมราฐนะครับพาพี่พาน้องครับเยี่ยมชมสำเนียงก่อนครับผม สวัสดีครับ